ในวิดีโอนี้ผมจะมาทำการเล่นเกมอย่าง Marvel Rivals กันนะครับ ในวิดีโอนี้ตัวละครที่ผมจะเล่นก็คือ Iron Man หรือว่าตาเฮียโทนี่ของเรานั่นเองนะครับ ผมจะเล่นจากอย่างนี้ ไอ้เอ้ยโอ้กูเปิดติด ไอ้โง่ กูเนี่ยสู้อย่างนี้ มันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างในยิงอยู่ยิงอยู่ โดนโดนโอ้โหเฮ้ เช่เนื่องจากว่าผมไปดู pro player หลายๆ คนเขาเล่น Iron Man มาใช่ไหมทุกคนผมรู้สึกว่ามัน โอ พี และอิสระในการเล่นมากเลยนะ คือมันจะมีฮีโร่ไม่กี่ตัวในเกมมาทุกคนที่บินไปมาได้ในเกมนะทุกคน ซึ่ง Iron Man ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ก็มาดูกันดีกว่าว่าผมจะเล่นตัวละครอย่าง Iron Man ได้ดีแค่ไหนนะทุกคน ก็ก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง MeeSUWAT กันหน่อยนะครับผม กดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งร้อยไลค์จะเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมมีปุ่มสมัครสมาชิกด้านล่างนะทุกคน ใครอยากสนับสนุนช่องเราก็สมัครกันเข้ามาได้นะครับ เอาเป็นว่าเราลองไปดูเกมแรกของผมเลยดีกว่า เนี่ยอยากลองเล่น I am Tony Stark
Shadows.
นี่
อะไรวะ
Damn
ก็ต้องพูดตามตรงนะครับว่าไอ้เกมแรกที่ผมเล่น Iron Man เนี่ยผมค่อนข้างที่จะเล่นแย่มากๆเลยนะ คือผมเห็น pro player หลายคนบอกว่าให้อ้อมไปข้างหลังใช่ไหมทุกคน เพราะว่า Iron Man เป็นตัวแบบว่าตุยหลังนะทุกคน ผมก็พยายามที่จะเล่นบินไปข้างหลังแต่สุดท้ายก็
ได้เนี่ย เฮ้ย โอ้ว้า
แต่ด้วยเกมแรกของผมมันไม่มีใครไปเล่นตำแหน่งอย่าง sup เลยใช่ไหมทุกคน มันทำให้เราเล่นยากขึ้นอย่างมากเลยนะ
ไม่มีซับปะเนี่ย
ได้เหรอ เอ้า
ซึ่งผมก็พยายามที่จะอ้อมหลังไปจัดการไอ้พวกตัวบางๆใช่ไหมทุกคน แต่เวลาเพื่อนผมลุมตัวอะไรแล้วมันเลือดน้อยเนี่ยผมก็จะกลับมาช่วยเพื่อนก่อนนะครับ
เอาดิกัปตันนะ โอเค
ซึ่งอันนี้ก็พลาดนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นเปิด ulti ของ Storm มานะ
โอ้โห ตายดิครับผม รออะไรอะ
ซึ่งไอ้ช็อตนี้ผมโชคดีมากเลยนะ ด้วยความที่ไอ้ Storm มันถอยหลังมาอยู่คนเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดทุกคนสังเกตเนี่ยผมยังยิงเลเซอร์ไม่ค่อยแม่นเลยนะทุกคนก็อาจจะดูแบบงงๆหน่อยหนึ่งนะ
แหลก
ตายหนึ่งตัว
ตรงนี้ผมก็พลาดนิดหนึ่งนะทุกคนผมเอาตัวรอดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่พอมาจัดการเขาได้
ไอ้เหี้ย มันโอ้โหแม่งบางเหมือนกัน Iron Man เนี่ย
ซึ่งในตรงนี้ผมก็ทำการไปช่วยเพื่อนเก็บตัว Moon Knight นะทุกคนแต่ก็เช่นเคยนะครับ
มูไนมูไนมูไน ตายโอเคขอบคุณครับ โดนเลยวะเนี่ย
หนีกูหิวไม่ได้
เฮ้ย เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะเกมแรกเล่นแย่ขนาดนี้ก็ตามสภาพนะครับ
โอ้โหมูไนแม่งโคตรแรง เออ
Can't expect to win them all.
กูยังได้ไปไม่ถึงไหนเลย เขาบอกว่าถ้าเล่นโทนี่อ่ะ มันต้องหามุมเสาอันนึงหลบหมุนหมุนไปเรื่อยๆยิง ปัญหาคือกูจะอยู่ไหนเนี่ย
ซึ่งผมก็ยังไม่รู้แมปว่า Iron Man สามารถบินไปตรงไหนหรือไม่ได้ตรงไหนบ้างนะทุกคน
เอ้าแบบนี้อ้อมไม่ได้ไอ้กำแพงมึงให้บินไปได้เอางง
ไอ้ตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมตัวผมไม่กด skill E ทำให้มันยิงแรงขึ้นอะไรพวกนี้นะทุกคน
ไอ้แฟนตาซีกัน ตายนะ โอเค
โดยผมก็จะเล่นแบบเดิมนะครับ ก็คืออ้อมไปจัดการตัวข้างหลังนะ แต่ก็ตามสภาพนะครับ
โอ้โหโดน
ซึ่งพอผมเข้ามาในช่วงเกมที่สองนะครับ ดูเหมือนผมจะเรียนรู้อะไรบางอย่างว่าผมควรถอยตอนไหนนะทุกคน
Storm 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 ตายตาย ด็อกเตอร์เต็งด็อกเตอร์เต็งไอ้ที่แม่งกันอีก ผมครับ ไอ้แฟนตาติกข้างบน แปลงร่างแล้ว
We are
ไปแล้วทำอะไรเขาไม่ได้ แมนตี้เจ็บแมนตี้เจ็บ แมงเสริมเกาะแล้วว่ะโอ้
แต่ว่าบางทีผมก็ถอยไม่มากพอนะครับ
โอ้โหโดนเลยวะ
ไอ้ตรงนี้ตอนผมมาตัดคลิปผมก็ตกใจว่าผมทำได้ไงเหมือนกันนะ
มีที่เล่นนะเว้ย
เออ มันลากแทงออกไง
เก่งเลยล่ะ
ลากแล้วแบบ
ตี
ตายแล้ว
ให้มันหลุด
แม่แม่นจริงๆซึ่งอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกในการปล่อย ulti ของ Iron Man ของผมนะครับ
ได้ ไม่โดนโอ้โหตายแล้ว
ก็ว่าวไปตามระเบียบนะครับ
เฮ้ย แมนติสแมนติส
เฮ้ยมันตีนี่นี่
แมนติสแมนติสแมนติส โอเคสวย ไอ้แฟนตาติกไอ้แฟนตาติก เจ็บครึ่งหลอดครึ่งหลอดเพื่อน มันสะท้อนเลเซอร์ได้บอกว่าโต
โอ้ไม่ตายยากจัดอะ
เออ
ไม่ได้
โหเล่น Iron Man แม่งคือแบบ เมา มันบินได้แบบกึกกึกกึกกักอะไปได้สามร้อยหกสิบเลย
ไอ้ตรงนี้ก็ถือว่าทีมของผมเล่นดีมากเลยนะครับ
โดนกู โต้ <laughs> โดนกูลาก
ผมรีบหันไปจัดการไอ้โลกิก่อนเลยนะทุกคนเพราะว่ามันหลุดมาอยู่ตัวเดียวนะครับแล้วก็ต่อด้วยแมนติสนะครับ
ตาย โอเค
ไม่มีคนเดินรถเราอะเอา
แมนิโต้แมนิโต้เพื่อนช่วยหน่อย โอ้มันทิวว่ะไปแล้ว โต้เหอะถอยอะเราอยู่กันสองคนไหมเหรอ วะ
ทำอะไรอะ
ทำอะไรวะ
ทำอะไรอะ <laughs>
ทำอะไรอะ อ้อมไปทางไหนได้มั้งวะเนี่ย
เอาอยู่เวลาเลย
โอ้ไปไม่ได้อีกอะไรวะเนี่ยกูเพิ่งรู้
ไอ้ตรงนี้ผมก็ยังติดเล่นนิสัยแบบเดิมนะทุกคนสุดท้ายก็
ตาย
อีซี่
แฟนตาติกแฟนตาติก
ห้าเกียร์
สตอม
ห้า
โอ้ย
เกียร์ห้าเกียร์ห้า
รู้ว่าไม่ไหวแต่ก็ไม่ถอยนะทุกคน
เฮ้ยขอบคุณมาก
บอลอเกนเกิดใหม่ในต่างโลก
<laughs>
ซึ่งอันนี้ก็เป็นการใช้ ulti ครั้งที่สองของผมนะผมก็เลยรีบเปิดใช้ทีเผลอเลยนะ
โดนสองครับพี่โอ้โห
เยอะไป
โอ้ตาย <laughs> หนีไม่ได้วะแม่งต้องเล่นแบบทีเผลอจริงๆอ่ะ
โอ้โห
มันไม่ทันตั้งตัว
ตอนผมไปดู pro player เขาก็บอกว่าให้เน้นใช้คลิกขวามากกว่านะทุกคน
เฮ้ยอะไรวะตรงกลางที่จะเจ๋งวะ ไอ้นั่นเจ็บแมกนิโต
โอ้ย อะไรอ่ะ
แมกนิโตเจ็บสวยขอบคุณครับ
นี่เราตาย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 
แฟนตาติกแฟนตาติก
ว่ามิสเตอร์แฟนตาติกแม่งฆ่ายากจัด
เหลืออะไรอ่ะ
แม่งก่ออย่างเยอะ
โอ้โหกูเข้าใจแล้วเพื่อนทำไมมันโกงจังเอา Iron Man โอ้โหอย่างแรงเอ้ยเริ่มหนุกแล้วว่ะ <laughs> คือกูไปเน้นฆ่าและตายอย่างเดียวเลยกูไม่ได้รอดเลย
ไอ้ตรงนี้ผมก็ถือว่า area นี้ผมได้เปรียบมากๆเลยนะทุกคนสำหรับตัวละครอย่าง Iron Man เนี่ย
มองไม่เห็นอะไรเลยแฟนตาติกแฟนตาติก แฟนตาติกแฟนตาติก ไม่ไม่ตายเอ้ยกูโดนแมนติส อุ้ยอุ้ย
ไอ้ตรงนี้ผมก็ถือว่าเปิดได้สวยแล้วก็แก้เกมให้กับทีมได้ระดับหนึ่งเลยนะทุกคน
โดนนะครับพี่โอ้โห สามตัวไหมสามตัวไหมสามตัวไป Fantastic Fantastic ช่วยอยู่ช่วยอยู่ เจ็บจัดเลยเจ็บจัดเจ็บจัด โอ้โห โอ้โห
แม่รู้สึกเริ่มสนุกแล้วสิผมอะ และช่วง overtime นะครับฝั่งนู้นก็เปิด ulti อัดมากันเต็มเลยนะ
ไม่ได้เลยว่ะแป๊บหนึ่งนะ
อืม ไอ้แม่งโดนมันตี
อันที่เจ็บมากสวย
อืม
ผมก็โดน Storm เก็บไปตามระเบียบนะครับ
โอ้โหแม่งไม่ได้ว่ะ
แต่ต่อให้ฝั่งนู้นจะเปิดนะครับแต่ดูเหมือนว่าทีมของผมเนี่ยจะยังเหนียวมากเลยนะ
มีอันตีอ่ะ โอ้ไม่ได้ใช้โอ้
อื
เฮ้ยมาด้วย
มอันติมาถูกจังหวะ
โอ้จียังมันนะกูเข้าใจทำไมเขาบอกห้ามคลิกซ้ายคลิกขวาเอา โดนดูดไป
ในเกมที่สามนะครับผมก็พยายามไปทำ damage หน้าฐานมาเลยนะเพื่อเอาเปอร์เซ็นต์ ulti นะครับ ซึ่งเกมนี้ผมก็พอรู้นะครับว่าถ้าเกิดไม่ไหวก็ถอยนะทุกคนเริ่มเรียนรู้แล้วนะ
ไปแล้วทำอะไรไม่ได้
ซึ่งผมก็เคยไปเจอคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่าคนเล่น Iron Man จะแพ้ทางให้กับคนเล่น Iron Fist นะครับซึ่งเวลาผมเจอ Iron Fist เนี่ยผมก็บินสูงไว้ก่อนเลยนะทุกคนพยายามไปไกลๆเลยนะ
อะไรอะไรอะไรบุรีบุรี โอ้ยติดบักติดบักตายดิตายดิ
ไอ้ตรงนี้ผมก็อ้อมหลังไปจัดการกับ Storm มันได้นะ
ตายโอ้โหตัวกูด้วยสุดจัดเลย
แต่ตรงนี้ผมก็ประมาทไปหน่อยหนึ่งนะทุกคนน่าจะรีบกลับนะ
เจฟไอ้เจฟไอ้เจฟอุ้ยหนีก่อนหนีก่อน
แต่ด้วยความที่ Punisher เกมนี้มันค่อนข้างจะน่ารำคาญมากเลยนะทุกคน
เสียงใครวะทำไมเป็นอย่างนั้นวะ อุ้ยโดนดูดไปหมดเลย โอ้ยไม่ทันไอ อะไรวะทำอะไรกันวะตายผมครับ
ไอ้ตรงที่ผมอ้อมมาจัดการตัวบางๆข้างหลังมันใช่ไหมทุกคนไอ้ตรงนี้ผมก็ยังไม่รู้ระยะของเลเซอร์ว่ามันไกลเท่าไหนกันแน่นะ
ไม่โดนเลยเหรอโอ้โหมันไกลเกินกูยังไม่เก่งเรื่องระยะเลย
ไอ้ตรงนี้ผมก็ไม่รู้เลยนะครับว่า Iron Fist มันเปิด
เอา
ulti นะจะเข้าไปจัดการตั้งหน่อย
โอ้เอามันเปิดอันติไงนะ
รออะไรอ่ะ
ไอ้ห่ากูไม่รู้ไงว่ามันต่อยแรงยังวะ
ทีมเราไม่มีแทงค์สักตัวเลยนะครับเราเลยโดนมันต้อนง่ายๆเลยนะอีกใจหนึ่งผมก็อยากเปลี่ยนนะทุกคนแต่ด้วยความที่ว่าไหนๆเกมนี้มันก็เละไปแล้วเอาให้มันเละไปเลยแล้วกัน
โดนตัวเดียววะ
กูโดน
เรือเรือ เฮ้ยไอ้กูไม่ตายเฉยเลยจริงปะเนี่ย
เอ้ยบางไก่มาดิ
I am ready to put on a show.
ใครพูดด้วยเฮีย
ไอ้ตรงนี้คนเล่น Punisher มันก็โดนล้วงจาก Iron Fist นะทุกคนแต่ผมก็ไม่รู้จะช่วยมันยังไงนะมันก็ทำตัว toxic ใส่เลยนะทุกคน
โอ้ ไอ้เหี้ยไม่มีใครช่วย
ไอ้โบโดโนโบโดโน
มึงโง่ปะเนี่ยมันจะให้กูช่วยมันมึงก็เอ้ามึงไม่ช่วยกูเขากูช่วยไอ้โง่เออ <laughs> สู้เขาไม่ได้บ่นไอ้เหี้ย
แม่งไม่ช่วยกู มันไม่ช่วยกูอ่ะเฮ้ย
โอ้โหกูดแม่ง ลากไม้แทงหน้า
และนี่ก็เป็นการเปิด ulti ที่สวยที่สุดสำหรับผมนะครับ
ไอ้เอ้ยโอ้กูเปิดติดไอ้โง่ กูเนี่ย
แหมไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนเลยนะ
อุ้ยจะตายนะกูแม่งหิวกระหน่ำเลย ไอ้ยตะกี้กูเปิดอย่างโง่เลย
ก็ต้องแพ้ตามระเบียบนะครับพอดีว่าทีมมันไม่ค่อย perfect เท่าไหร่นะตานี้ พอมาในเกมที่สี่นะครับแทงพร้อม ดี พี เอส พร้อม support พร้อม นี่คือหนึ่งในตาที่ผมคิดว่าผมเข้าใจการเล่น Iron Man ทุกอย่างแล้วนะ โดยเกมนี้นะครับผมก็พยายามวนรอบตึกอันนี้นะครับผมใช้เป็นที่กำบังและ
เหมือนแบบฟาร่าบินออกนอกได้เนาะ
เออแต่อันนี้ไม่ได้
พยายามตอดด้านหลังศัตรูไปเรื่อยๆนะ
โอ้มันเห็นกูแล้วว่า แป๊บนึงนะ
ซึ่งตานี้ผมก็ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นคิดอะไรอยู่นะเขาไม่คิดจะสนใจผมที่เล่นเป็น Iron Man ด้านหลังเลยนะซึ่งมันก็ทำให้ผมเล่นง่ายมากเลยนะทุกคนเวลาที่เพื่อนได้จังหวะเข้ามาข้างหน้าผมก็พยายามไปปิด damage ด้านหลังนะครับ
กูให้โล่ผิดกูให้โล่ตัวเอง
จะดันไหมล่ะจะได้เข้าข้างหลังให้
เลย
ตายหนึ่ง แมกนิโต้ ตายสอง
สวยไพ่โห
ตายสาม อู้ขอบคุณครับ
หนึ่งเพื่อ
ตายสี่โอ้โห
ในตานี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าทีมเราเล่นดีจริงๆนะฝั่งศัตรูไม่ได้ทำอะไรเราเลยนะ
กูเลยฮอกอายมันทำอะไรไม่ได้อะ
พอผมสู้ fight หนึ่งเสร็จผมก็กลับมาอยู่ที่เดิมนะครับก็คือฝั่งนู้นปล่อยผมฟรีมากเลยนะ
ธนูมันยิงกาดอะ เนี่ยตอดฟรีมากเลยอะ และเล่นใส่ล็อกอะมันจะทำอะไรกูได้วะเนาะแต่ตัว ดูดิเจ็บครึ่งหลอดแล้วไม่ทำอะไรเลย
กูล่อมาก็ได้
ดันได้ป่ะดันเดี๋ยวกูเข้าหลังให้ ไปนะ
อันนี้ก็จะเป็น ulti Iron Man ครั้งแรกที่ผมรู้สึกภูมิใจมากเลยนะ
มันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในยิงอยู่ยิงอยู่ โดนโดนโอ้โห เย้
โอ้โห
แค่มันโอ้โห
คือโคตรมีความสุขเลยนะถ้าเกิดดูจากหน้าผมเนี่ย
ลองหนแล้วไงอ่ะยิงทะลุแม่งเลย
แม็กซิมัมโฮ
ใส่ล็อกใส่ล็อก เอ้ย เก็บหมดปะครับเก็บหมดปะครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยจะตายโอ้ยตกตกน้ำมันหมดน้ำมันหมด
กูลา
<laughs> อะไรใส่ล็อก
หยิบมาแม่ง
อะไรใส่ล็อก
ตัวแม่ง
แมกนิโต้ใช้แล้วไปดิเข้ามาละ
มาดิ
อันนี้ผมก็พยายามที่จะไปอ้อมเอา support มานะทุกคน
เอาเจฟอยู่เอาไอ้เจฟอยู่ ไอ้ไอ้เจฟจะตายไหมไอ้เจฟไม่ตายวะอุ้ยช่วยด้วยเพื่อน
แต่ด้วยความที่มันรู้ตัวนะผมก็เลยต้องกลับมาอยู่กับกลุ่มก่อนนะ
ไม่ไหวว่าดันรอบนี้มันรู้ตัวมันรู้ตัว
โอ้ย
จะเอา support มันให้เท่าไหร่
ซึ่งดูเหมือนเพื่อนในทีมผมจะเปลี่ยนเป็น
มันต้องมายึด point ใช่ไหมเนี่ย
The Hulk นะครับมันก็เลยทำให้ skill E ของผมโคตรแรงเลยนะทุกคน
อ๋อได้อยู่ได้อยู่นึกว่าดันรถโอเค อันนี้เจ็บแมกนิโต้
ไอ้ไฟนี้ต้องขอบคุณ The Hulk แล้วก็มิสเตอร์แฟนตาสติกเลยนะทุกคนเข้าไปป่วนด้านหลังให้นะทำให้เราเล่นง่ายกันมากเลยนะ
แองเดียวโรนัลโด
ไอ้นี่เจ็บ
ทุกคน
ตายสอง
ตายสาม
อุ้ยโดนโดนตกตกตกโอ้ยโดนดู ไอ้นี่เจ็บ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  โอเคสวย
ตายตายหมดตายหมด
อุ้ยตานี่แม่งโคตรมัน
ซึ่งพอผมสู้ไฟนี้เสร็จผมก็ไปอยู่มุมเดิมของผมเลยนะพร้อมกับ ulti นะครับ
เพื่อนกูเมตินะ ตายหนึ่ง กูทำอะไรของกูวะเนี่ยตายสอง ไอ้ไอ้เจ๊เปิดตินะเจ๊เปิดติ ระวังอุ้ยอุ้ยเพื่อน
ตัวใส่ใครไม่รู้
อ้า สวย สวย สวย
โอ้โห
โอ้โห
เนี่ยโคตร perfect จริง
คนมัน นี่ได้ตาสัญลักษณ์ไอรอนแมน achievement เฉย
เออกูคือคนที่ฉลาด
ๆยังไงไอหมีได้ main แล้วว่ะ ไอหมีได้ main แล้วอ่ะ
ก็มันไม่มีตัวอะไรยิงกูเลยอะในเกมฮอกอายมันก็ยิงไม่ได้ทำอะไรไม่ได้อะไม่ปล่อยกูมากเลยโอ้แต่ตานี้แม่งแรงจริงว่ะมันมี The Hulk ช่วยไง
อันนี้ก็จะเป็นเกมตาสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมทีแรกจะเลิกเล่นกันแล้วล่ะแต่พอดีว่าเพื่อนผมมันชวนเล่นต่อนะปกติผมทำงานนานๆทีมาเล่นนะครับก็เลยเอาสักหน่อยอะนะ
ตัว บี ได้อะว่าถ้ามันสีส้มอะแสดงว่ามัน ทำลายได้
กด B เหรอ
เออ
อุ้ยเพิ่งรู้
โอ้ยดีว่ะรู้
กูมาอะไรนะ
อ้าวทางนี้ไปไม่ได้เงี้ยโอ้กูก็โง่ชนเลย
เนี่ยอันนี้พังได้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดี
ไอ้ตรงนี้ผมจะเจอ Iron Fist นะครับผมก็เลยทำการบินสูงแล้วยิงไปเรื่อยๆนะจนมันตาย
ฝั่งนู้นก็มา Iron Fist Iron Fist เพื่อน
นี่ไงก็มัน
นะครับผม
Iron Fist Iron Fist เจ็บมาก Iron Fist เจ็บ ตาย
ตอนนี้เพื่อนผมเล่นเป็น The Hulk นะครับก็เลย damage แรงมากเลยนะทุกคนผมก็เป็นตัวแบบคอยทำ
พอพยายามไอ้นี่กูอยู่
damage หลักเลยนะ
อะไรพวกแม่งว่าติดนะ เข้ามาแล้วเพื่อนไอโตเข้าแล้ว ไอ้นี่เจ็บเจ็บเข้าเลยเข้าเลยดันเลย ตายเลย เจ็บตายสองว้าว I am Iron Man <laughs> ท้อท้อเพื่อนเจ็บมากเจ็บมากโอเค มันมีทางไหนอ้อมไปหามันได้ปะนี่ไง
มีก็แค่บุกไปเลยอย่างนี้อะไรวะ เฮ้ยอะไร มีต้องมีต้อง
เออ ตาย
เออ
ตายสองโอ้โหเจ๊ เนมอเนมอมันชื่อเนมอป่ะวะ เอาความแมน
ใช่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 
เอาความแมน
ความแมนไป
พอไหม
เอาความแมนเอาความแมน
กูก็คิดว่า
เลย
ไอ้เหี้ยเอาความแมน
อะคอแมนเป็นคู่
เอ้ยเปลี่ยนแมปเปลี่ยนแมปแมปเปลี่ยน
เจ็บมากเจ็บมากเพื่อนขอบคุณครับ
พอจบไฟหนึ่งผมก็พยายามอ้อมไปข้างหลังพยายามต่อเทียนิดเทียหน่อยเพื่อได้
แมปเปลี่ยนแมป
ulti นะครับ
โดนสองไอ้ตัวเดียวโอ้โห อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมากกูพยายามจี้ตัวเล็กให้อยู่
เวลาที่ผมเล่นผมก็พยายามจี่ตัวเลื่อนน้อยสุดไปมากสุดก่อนนะครับ
วันหน้าตาย
แต่ตรงนี้ผมก็พลาดนิดนึงนะผมไม่เห็นไอ้เจฟว่าอยู่ข้างบนนะครับผม
ฮิวกูได้ไหมโอ้ไม่เป็นไร
เออกูเพิ่งเกิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวย
อืม
วู้ เยี่ยม
พอในแมปต่อมาผมก็พยายามหาจุดที่ผมเล่นได้นะครับโดยการหลบหลังเสาแล้วก็ยิงตอดไปเรื่อยๆนะ
เกมมาซ้ายนะ เอาตัว
กูไปแล้วกูบ้าแล้ว
เออโตไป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 เดี๋ยวกู กูลั่นให้เดี๋ยวกูลั่นให้ ตามกูตาม
เอาไอ้นั่นตกตายอะไรของมันวะ ระวัง นั่นไง
ไอ้ตรงนี้ผมค่อนข้างที่จะโง่มากเลยนะครับผมไม่น่าเข้าไปตะลุมบอลด้านในเลยนะ
โอ้กูลงไม่ได้ โอ้แป๊บนึงเพื่อนโอ้ย โอ้กูเล่นในห้องไม่ได้เลยว่ะถ้าเกิดจะเล่นกูต้องช่วยข้างนอกว่ะโต้โต้เอาดิ ตาย ขอบคุณครับ คนใช้ติอะ
อุ้ย
วันด้าวันด้าวันด้า โอเค
อันนี้ผมก็เข้ามาตอดเพื่อเอาเปอร์เซ็นต์ ulti นะครับ
อุ้ยมันยิงฟรีหลบก่อน
เนี่ยรอบมันออกมาก็ได้กูมีอันติ กลางกลางสนาม
กูปั๊มอยู่โอ๊ยกูหนีแล้ว
คืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
วันด้าวันด้าวันด้า
More than half of the mission area. Keep going.
วันด้าเจ็บผมครับ
อันนี้ผมเห็นลูน่ากับเพนนี่เปิดนะครับผมตอนแรกผมกะจะเล็งเปิด ulti ใส่ลูน่าให้มันตายไปเลยนะแต่พอดีพลาดไปโดนไอ้ไซล็อกแทนนะครับ
อะไร โอ้โห
นิ่งไปซะ
นิ่งไปซะ
ต้องเดินมาอุ้ย
ไม่ต้องใช้
แต่กู กูตาย
เอาตกตายนะครับ
แต่มาเดอะ อ่ะ
สวยสวยสวยนิดเดียวนิดเดียว สวย เจ็บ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  เฮ้ย ตามอยู่ตามอยู่ข้างหลังข้างหลังหลัง นี่แม่งยิงยากมากเลยเห็นแต่ชีพ ตายตายตายโอ้โห โอ้โห
โอ้
โอ้โหโอ้โห
ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้อะไรจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะทุกคนผมก็ไม่ได้เล่นเกมเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องMeeSUWATกันหน่อยนะครับผมกดไลค์คลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยไลค์จะเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามรับชมนะครับผมเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านะครับ
ยี่ขี้ กูไม่ได้มันอย่างนี้มานาน มึงดูคิวดิ สัตว์เอ้ย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะยิงโดนอ่ะคือแม่งว่าวเยอะ